ธุรกิจคือการแข่งขัน เพราะฉะนั้นการวางแผนและการดำเนินงาน รวมถึงการมีข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็ว จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ธุรกิจก้าวไปข้างหน้า EIS หรือ Executive Information System เป็นเครื่องมือรูปแบบใหม่ที่จะช่วยบริหารจัดการข้อมูลของระบบธุรกิจ และสนับสนุนการวางแผนกลยุทธ์ รวมทั้งการตัดสินใจของผู้บริหารระดับสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ EIS เป็นโปรแกรมประยุกต์ที่จะมาช่วยบริหารจัดการเครือข่ายข้อมูลบนระบบแผนที่ออนไลน์ ซึ่ง EIS สามารถวิเคราะห์ข้อมูล และนำกลับมาเสนอภาพรวมของข้อมูลได้อย่างถูกต้องแม่นยำ อีกทั้งยังสามารถดูรายละเอียดในแต่ละจุดข้อมูล เพื่อเป็นข้อมูลเชิงลึกสำหรับนำไปใช้ประโยชน์ในธุรกิจของคุณ ตัวอย่างเช่น ดูการกระจายตัวของกลุ่มลูกค้า หรือรายงานยอดขายเป็นต้น จุดเด่นของระบบ EIS สามารถรองรับจุดข้อมูลได้ไม่จำกัด ความเร็วสูง สามารถแสดง หนึ่งแสน จุดข้อมูลพร้อมกันในเวลาเพียง ห้า วินาทีเท่านั้น สามารถเลือกแสดงระดับชั้นข้อมูลต่างๆ บนแผนที่ได้ เช่น ข้อมูลสาขา ข้อมูลโซนนิ่ง โดยสามารถแสดงชั้นข้อมูลแบบซ้อนทับกันได้ ใช้งานได้กับแผนที่หลากหลายซอส รองรับการใช้งานแบบ Multi-Touch มีระบบแอดมินที่ช่วยในการบริหารจัดการข้อมูลทั้งระบบ การรับส่งข้อมูลผ่านโทรศัพท์มือถือ ระบบ EIS สามารถรับและส่งข้อมูลผ่านทางโทรศัพท์มือถือแบบออฟไลน์หรือเรียลไทม์ได้ โดยทุกข้อมูลจะอ้างอิงกับจุดพิกัดบนแผนที่ เก็บได้ทุกรายละเอียดของข้อมูลที่ต้องการ ทั้งข้อความ วิดีโอ รูปภาพ และไฮเปอร์ลิงก์ รวมถึงประวัติการเก็บข้อมูลต่างๆ ได้อย่างไม่จำกัด การแสดงรายงานข้อมูล ผู้บริหารสามารถเลือกดูรายงานข้อมูลได้ เช่น ยอดขายของแต่ละพื้นที่ข้อมูลในช่วงเวลาที่กำหนด โดยระบบจะแสดงผลลัพธ์ได้ทั้งในรูปแบบของพื้นที่ภูมิศาสตร์ กราฟ และ Microsoft Excel ระบบ EIS ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการใช้งานร่วมกันได้ทั้งองค์กร ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายการตลาด ฝ่ายขาย หรือฝ่ายผลิต ซึ่งผู้ใช้สามารถเห็นทั้งภาพรวม และรายละเอียดของแต่ละจุดข้อมูลได้ อีกทั้งระบบยังสามารถกำหนดสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล และยังแก้ไขข้อมูลของผู้ใช้งานในแต่ละระดับได้อีกด้วย นอกจากนี้ ระบบ EIS ยังมีข้อมูลเสริมต่างๆ ที่ช่วยในการทำงานและการตัดสินใจ เช่น ข้อมูลจุดสังเกต ข้อมูลความหนาแน่นประชากร พื้นที่แห้งแล้ง พื้นที่น้ำท่วม ข้อมูลระหว่างที่ดิน เป็นต้น การดูแลระบบ ระบบ EIS สามารถตั้งค่าระบบให้เข้ากับความต้องการขององค์กร โดยผู้ใช้สามารถออกแบบโครงสร้างข้อมูลได้เองตามความต้องการ และนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ